สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ สาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สาวดำพารวยก็ จะมาลงคลิปหวยฮานอยให้กับแฟนคลับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังแรงใจ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับสาวดำพารวยด้วยนะคะ แฟนคลับที่รักจ๋าไม่มีวันเดียวนะคะ ใครที่ไม่ถูกออมสิน นะคะ เดี๋ยวก็มีอีกแหละ <laughs> วันที่สิบหกเนี้นะคะ มีทั้งหวยใหญ่ มีทั้งหวยออมสินที่แม่ท่านจะทำให้กับ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้สาวดำพารวยก็จะมาบอกหวยฮานอยนะคะ ก็ตอนนี้บอกยังทันอยู่เนาะ ก็พอดีสาวดำได้มากับพี่หนูนะคะ ได้มากับพี่หนูซึ่ง แกก็เคยส่งมานะคะ แต่สาวดำก็ไม่ได้เอาลงเพราะแกจะเป็นคน อ่า คือ คือ คือเขาเป็นคนไอ้นั่นนะจ๊ะ คือเขาเป็นคนทำสูตรหวยอ่ะ แล้วก็ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะคะ ของพี่หนูก็จะมีนะคะ ของพี่หนูให้มาแล้วนะคะ ก็จะมี เจ็ดสี่สี่เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองหกสี่สี่หกนะคะ ของพี่หนูนะคะ อันนี้ล่างนะคะ บนก็จะมีสองสี่สี่สอง ศูนย์หกหกศูนย์สามห้าห้าสามค่ะ นี่ของพี่หนูนะคะ แฟนคลับจ๋าจดไว้นะคะ นะคะ นี่ของพี่หนูนะคะ นี่ส่วนของสาวดำพารวยนะคะ ทีนี้ก็ จำไว้ให้ดีนะคะ อันนี้สูตรของสาวดำพารวยนะคะ ก็จะมี สี่ห้าห้าสี่สามเก้าเก้าสาม หกห้าห้าหกนะคะ อันนี้ อันนี้ของสาวดำเนี่ยบนนะคะ อันล่างของสาวดำก็จะมี ล่างก็จะมี สี่เจ็ดเจ็ดสี่สามสี่สี่สาม สี่เก้าเก้าสี่สี่แปดแปดสี่นะคะ นี่ นี่ของสาวดำนะคะ ต้องจำไว้ให้ดีนะคะ นี่คือของสาวดำจ้า ทีนี้ก็มีของน้องนานะคะ น้อง น้องนา น้องนานะคะ จากสงขลา น้องนาโทรศัพท์มาให้นะคะ สำหรับน้องนาให้มาก็จะมี เอ่อ สามห้าห้าสาม สองเจ็ดเจ็ดสอง แปดห้าห้าแปด เก้าห้าห้าเก้า ของน้องนานะคะ อ่า น้องนาให้มาสี่ห้าหางนะคะ เราก็ มา มาจอยกันนะคะเนาะ มา มา มาบอกแฟนคลับ แล้วแฟนคลับก็จดลงไว้ด้วยนะคะ จดไว้ด้วยนะคะ จดไว้ด้วย เราจะได้รู้ว่าของคนไหนเข้านะคะ เผื่อ เผื่อคนไหนเขาเข้าเขาก็จะให้เรามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ อ่าสาวดำก็จะได้บอกแฟนคลับ แฟนคลับก็จะได้เขียนชื่อไว้ด้วยว่าของใครที่ให้มานะคะฝากบอกแฟนคลับด้วยนะคะอย่าลืมนะคะหวยใหญ่มีแล้วก็ส่งมานะคะสำหรับหนุ่มหนุ่มบขสสาวโคราชหนุ่มนานครพนม นะคะแม่สมุทรแม่ลพบุรีนะคะแล้วก็คุณยายที่อยู่หาดใหญ่แล้วก็แม่ แม่ตอม นะคะแม่บัว นะคะแม่กอง ยายกูล ลุงก้าวยาตาเกี้ยง อ่ะเยอะเลยทีเดียวนะคะสาวดำต้องไปดูในสมุดที่จดไว้อะนะคะแล้วล้วนแล้วท่านก็ให้ถูกมาทุกคนทั้งนั้นเลยนะคะ อ่าสลับกันถูกนะคะสำหรับแฟนคลับแล้วก็น้องสมใจที่มาจากนครศรีธรรมราชแล้วก็สาวสกลนคร นะคะสาวภูเก็ต สาวสตูลนะคะที่ให้มาน่ะก็เข้าแต่ละคนก็เคยให้เคยเข้ากันทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปหวยฮานอยนะคะแฟนคลับจ๋าหวยฮานอยนะคะ แล้วก็ของน้อง อะไรโสพิษโสโสโสพิษหรือสุพิษเนี่ย น้องสุพิษนะคะน้องสุพิษให้มาแฟนคลับจดไว้เลยนะคะเผื่อเข้าเข้าตาท่านนะคะเผื่อท่านชอบ น้องโสพิษโสพิษหรือโสพินน่ะ สุสุพินสุพินนะคะ สุพินให้มาแปดห้าห้าแปดเก้าสี่สี่เก้าสามสองสองสาม นะคะ ให้มาก็มีสี่หางนะคะ ล่างนะคะ ล่าง บนก็มีสามเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งแปดแปดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหกค่ะ โอ้แฟนคลับแฟนคลับสาวดำ อ่าให้สูตรให้หวยฮานอยกันมาเยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชม จดเอาไว้นะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรจดไว้ค่ะจดไว้นะคะเราจะได้รู้ว่าถูกหรือเปล่าเข้าไหม วันนี้เป็นวันตัดสิน <laughs> นะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะขอทุกๆท่าน มีความรักสามัคคีปองดองกันนะคะขอให้มองกันในแง่บวก อย่ามองกันในแง่ลบนะคะถ้าเรามองกันในแง่ลบเราก็จะกลายเป็นคนทุกข์ใจ ทุกข์ใจตรอมใจที่ อ่ามองว่าคนนั้นไม่ดีมองว่าคนนี้ไม่ดีนั่นนะคะแต่คนที่ถูกมองเขาก็ ไม่เป็นอะไรนะคะแต่เราคนที่ มองเขาในแง่ลบเนี่ยจิตเราก็จะกลายเป็นทุกข์ <laughs> กลายเป็นทุกข์แน่นอนนะคะ อ่าทีนี้ก็ อ่า ถามว่าวันนี้ อ๋อ นี่ใครอ่ะ อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาส่งใบที่เขาซื้อแล้วมาให้ดู หมายความว่ากะไรรือ อ๋อ นี่น้องผู้ชาย น้องชื่ออะไรล่ะคะเนี่ย ไม่บอกชื่อมา ฝากบอกคนที่ให้หวยอ่ะ ให้สาวดำเป็นสะพานบุญน่ะ ช่วยกรุณาพิมพ์ชื่อคุณมาด้วยนะคะ สาวดำก็จะได้บอกถูกนะคะ นะคะ ขอร้องให้บอกชื่อคุณมาด้วยนะคะ อันนี้คุณส่งมา อ๋อ เขาซื้อสิบบาทคูณ <laughs> โอ้ยอีแม่เนาะ ซื้อเฮ็ดหยังล่ะอันสิบบาทนี่เนาะ <laughs> เออน่ะสิบบาทคูณ ซื้อแล้วจ้ะพี่สาวดำว่าซั่น ตัวใดล่ะอีหล่า สองสี่สี่สอง สิบบาทคูณสิบ เก้าสี่สี่เก้า สามห้าห้าสาม สองเจ็ดเจ็ดสอง สี่เจ็ดเจ็ดสี่ แปดห้าห้าแปด สี่ห้าห้าสี่ เก้าห้าห้าเก้า แม่นี่อีแม่ เราอัน เราอันนั้น อันท่านผู้ชม เราอัน เราซื้อแล้วสิบบาท สิบ สิบคูณสิบ เออ อันนี้แค่เนี้ยสิบคูณสิบ อ๋อ เรา เรามั่นใจเราซื้อแล้วเราส่งมาให้นางทั้งหลาย อ๋อ นางก็เลยถือโอกาสบอกแฟนคลับเลยจ้า บอกแฟนคลับเลยเนาะ เออ ของเพิ่นเออก็ดีแต่ละอัน ห้า เออ สิบคูณสิบ โอ้ย มีของผู้หนึ่งให้มาอันห้าคูณ เออ อัน อิหยัง อันห้าคูณสิบ สิบคูณห้าว่าซั่น เอ้า นั่นหมายถึงนั่งว่าคูณนี่หมายถึงว่ามันสามตัวบ่แม่นติฮึ อันนี้เขา เขามันเป็นสองตัวเขาคือว่าคูณห้า คือว่าสิบคูณห้า <laughs> แม่นซื้อแนวใดเนาะนี่เนาะนางบ่เข้าใจเนาะ ถ้าว่าสามตัวคันว่าคูณก็สิว่า โลดไปนางก็สิคิดไปจั่งซั้นเนาะ อืม อ๋อ เดี๋ยวท่านผู้ชม โอเค โอเคจ้า ยังน่ะ อ๋อ โอเคจ้า เพิ่น เพิ่นบอกเน้น เน้นสองสี่สี่สอง ท่านผู้ชม จำไว้เด้อจ้า เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นส่งใบซื้อมาให้เบิ่ง อ๋อ มันมีจักตัวแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีแปดตัวท่านผู้ชมเด้อ มีแปดตัวเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นส่งบิลมาให้นางเบิ่งนี่ อ๋อ โอเคจ้า เนาะ ซอยกันคิดเนาะค่ะเนาะ ซอยกันคิดเนาะ มองกันในแง่ดี ซอยกันคิดท่านผู้ชม ช่วยกันคิดแล้วเราก็จะได้ นั่นเนาะก็เนาะฝากบอกแฟนคลับที่สั่งครีมสั่งแป้งมา อันไปส่งบ่ได้เมื่อวานนี้นางไปส่งแล้วเขาปิดเด้อจ้า เขาปิดอันบ่ไอ้ไปรษณีย์ปิดจ้ะเขาเปิดวันที่ห้าที่หกเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้วันที่สาม สี่ ห้ามื้อที่วันที่หกนางจังสิได้ไปส่งเขาเปิดวันที่หกเด้อจ้าปิดฮอดวันที่ห้าเด้อจ้าฝากบอกแฟนคลับแหน่เด้ออย่าจมเด้อ แล้วก็แม่นนานจังสิว่าเด้อล่ะจ้ะเพิ่นสั่งมามื้อวันอัน เพิ่นสั่งมามื้อวันพฤหัสน่ะ นางเขียนแล้วมื้อนี้วันศุกร์เพิ่นปิดจ้ะมื้อนี้วันเสาร์เพิ่นก็ปิดอีกมื้อนี้วันอาทิตย์เพิ่นก็ปิดอีก เพิ่นปิดอีกสองมื้อเด้อค่ะสี่กับห้าเพิ่นไปเปิดวันที่หกเด้อจ้าไปรษณีย์เพิ่นเขียนโตบักใหญ่ติดป้ายไว้เลยอยู่ไปรษณีย์ ไปรษณีย์อำเภอเมืองพลน่ะนางไปเมื่อวานนี่ บ่ฮู้ฟ้าฮู้หมอกหยังนางฮู้แต่ว่าเพิ่นนั่นไอ้ ปิดวันแรงงานวันที่หนึ่งวันที่สองนางก็ว่ามันเพิ่นต้อง วันที่สองนางก็คิดว่าเพิ่นต้องไอ้นั่นแล้วต้องอ่า ต้องต้องต้องเปิดแล้วนางก็พีวีพีวีไปแล้วเมื่อวานนี่ครับ <laughs> บัดไปฮอดแล้วเอ้าเพิ่นเขียนตัวบักใหญ่บอกว่า อันเปิดวันที่ห้าเอ้ยเปิดวันที่หกนะครับว่าซั่น ปิดชดเชยแต่เพิ่นว่าเพิ่นว่าปิดชดเชยอีหยังนำบุญนางบ่ นางอ่านแล้วแต่นางบ่ได้จำจ้ะฮู้แต่ว่าเพิ่นบอกว่าปิดชดเชย ไอ้ฮอดวันที่ห้า วันที่หกเพิ่นจั่งสิเปิดเด้อจ้า ขอให้แฟนคลับนางทุกผู้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อ เลื่อนหาอ่านอ๋อนี่ท่านผู้ชม อ๋ออันนี้เพิ่นอัน อันตอนนี้อันนี้เป็นของแม่เด้อค่ะเด้อ นี่เป็นของแม่เด้อค่ะเด้อของแม่เฮาตอนนี้แม่สมุทรปราการน่ะ สองสาม กลับเอาเด้อค่ะเด้อสองสามสามสองเก้าห้าห้าเก้า เจ็ดสี่สี่เจ็ดสามหกเอ้ยโทษจ้ะสามเก้าเก้าสาม หกเจ็ดเจ็ดหก เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า หกห้าห้าหกค่ะท่านผู้ชม เรียบร้อยอืม เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ จะฝ่าทอดถิ่มกันเด้อแฟนคลับเอ้ย เนาะค่ะเนาะอากาศร้อนร้อนพี่น้องอยู่ทั้งคุณร้อนบ่จ้า กินข้าวเที่ยงแล้วติเนาะผู้เพิ่นกินข้าวเที่ยง มื้อเช้านี้นั่งกินข้าวกับอิหยังเนาะเดี๋ยวนั่งนึกก่อน <laughs> มันค่อยเป็นค่อยไปดอกว่าติกินข้าวแล้วก็สิว่าบ่ได้กินอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> <laughs> มื้อเช้านางกินกับหยังน้อ เอ๊ะมื้อเช้านางกินข้าวกับหยังเนี่ย อ๋อ นางกินข้าวกับไอ้นั่น <laughs> นางกินข้าวกับส้มปลา ส้มปลาท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดมาขายอั่น ก้อนละสิบบาทก้อนเท่านิ้วโป้มือนี่ล่ะแต่เพิ่นเอาใบตองพันเอาเป็นกลมๆนางก็ว่าเอ๊ะคือแปลกดีแต่กี้นางเห็นเขาห่อส้มปลานางเห็นเพิ่นเอาใบตองกล้วยห่อเป็น เป็นห่อแบนๆใหญ่ๆจักหน่อยเนาะอันนี้มื้อเช้านี่เพิ่นหิ้วมาเป็น เป็นไอ้เอาใบตองห่ออั่นน้อยๆไอ้เนื้อไอ้ส้มปลาเท่อนิ้วโป้มือนางนี่ล่ะแล้วก็เอาใบตองพันหม้องกลางนั่นแหมจ้ะ พันหม้องกลาง เดะบ่ได้พันหมดทั้งอั่นทั้งทั้งห่อปลาพันหม้องกลาง นางเห็นว่าแปลกดีก็เลยถามว่าแม่นหยังนี่จ้าเนาะ ส้มปลาตั่วซั้น ส้มปลาขาวซั้น นางก็ว่าเออคันส้มปลานางจะมาทอดกินอยู่นางว่าจั่งซี้ปลานางกินได้อยู่ ก็เลยเอามาท่านผู้ชมเอามาอั่น ไอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นห่อ ห่อละยี่สิบบาท ห่อหนึ่งมีห้าก้อน นางก็เลยมาทอด แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องส้มปลา เพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดนางเลยถามเพิ่นอ้าวคือเฮ็ดแบบนี้อั่นบัดเพิ่นบอกว่าเฮ็ดแบบใหม่ว่าซั้น ไอ้เฮ็ดแบบเก่าอั่น ย้านมันบ่แซ่บเพิ่นเลยออกเพิ่นออกอ่า เขาเพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นออกกลอุบายการขายของอะเนาะเพิ่นเป็นว่าเพิ่นบอก เพิ่นอั่นเฮ็ดหน้าตาห่อส้มปลาแบบใหม่มันก็แปลกดีเดะเนาะตั้งแต่นางก็ยังซื้อ เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดมาห้าก้อนยี่สิบบาทท่านผู้ชมห้าก้อนก้อนเท่านิ้วโป้มือนางนี่ล่ะ เอาใบตองพันหม้องกลางเดะให้ให้เห็นเนื้อ ให้เห็นเนื้อซ้ายขวาเลยแต่ว่าหม้องกลางเอาใบตองพันใบตองเพิ่นก็เฮ็ดเป็นฉีกออกมาอันน้อยน้อยเท่อนิ้วมือเรานี่ล่ะ เพิ่นพันพัน นางก็มองไปนำว่าแม่นอิหยังนี่ซั้นดอกคันแม่นเป็นห่อส้มปลาส้มหยังหมู่เพิ่นเอามาขายนางเห็นเพิ่นเฮ็ดเป็นห่อห่อหมดเลยบ่ต้องเห็นเนื้อ ปลาบ่ต้องเห็นเนื้อแต่มันเป็นอ้อมป้อมอยู่อันนี้นางเหลียวไปว่ามัน ว่าแม่นอิหยังบ่เข้าใจว่าแม่นหยังก็บ่เคยเห็นพอเห็นแล้วก็เออแต่นางก็ยังอยากซื้อเนาะเป็นกลกล ไอ้เป็นหยังก็เป็นไอ้กุศโลบายที่เพิ่นเอิ้น สำหรับวิธีการขายของเนาะเพิ่นเฮ็ดมาก็น้อยน้อยเตาะเอ้ออยู่เป็นตารัก นางก็เลยซื้อมาเขาขายเป็นถุงๆละยี่สิบบาทอยู่ผู้เดียวเนาะ มาทอดทอดเสร็จแล้วนางก็ อ่ากินกับไอ้ข้าวจ้าวแล้วนางก็กินกับกระเทียม กินกระเทียมนำ กินบักพริกเม็ดนำท่านผู้ชมแซ่บแซ่บ มื้อเช้านี้จ้ะแซ่บ นางก็เลยว่าโอ้ยแม่ค้าเพิ่น หิ้วใส่กะต่าน้อยมาขายเพิ่นอยู่หม้องใดน้อซั้นเนาะลืมถามเพิ่นว่าเพิ่นอยู่หม้องอยู่ไส เนาะก็เนาะนางก็เลยบ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นจักยามใดเพิ่นสิมาขายอีกบุนางบ่รู้ ว่าเพิ่นสิขายยามใดเนาะบ่ เคยได้อยู่บ้านเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไหนล่ะ ปาดคือมีอั่นส่งมาหลายอันแท้มันสิอันหลายอันนั้นตั่ว มันสิไอ้นั่นจ้ะมันสิหลายไอ้ มันสิหลายไอ้ มันสิหลาย นั่นเอาไว้เอาไว้เฮ็ดอันใหม่ซะจ้ะ โอ้เพิ่นส่งมา หลายอันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แดดร้อนหลายหลายพี่น้องร้อนบ่จ้ะอยู่พู้น ก็ใกล้สิได้ฟังข่าวดีกันแล้วล่ะท่านผู้ชมเพราะว่าทางกรุงเทพห้างเพิ่นก็เปิดแล้วเด้อจ้า ห้างเปิดแล้วท่านผู้ชม อ่าโควิดสิไปแล้วจ้ะน่าสิเป็น หมดเดือนพฤษภานี่ก็น่าสิไปหมดแล้วเนาะโควิดเนาะ คือสิบ่อั่นเหลือหลอแล้วล่ะให้ให้เพิ่นไปโลดให้เพิ่นไป แล้วเพิ่นก็บ่ต้องไปแวะอั่นประเทศอื่นนำเด้ออั่นโควิดน่ะได้ยินบ่สาวดำบอก สาวดำเว้านี่อั่นโควิดนั่นได้ยินบ่ ฝากบอกโควิดแหน่เด้อ ให้เจ้าไปไกลๆเลยไปแล้วบ่ต้องกลับมาอีกเจ้าอย่ากลับมาอีกประเทศใดเจ้าก็บ่ต้องไป เจ้าไปอีกคนละภพหนึ่งโลดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยเด้อโควิดโลกโควิดน่ะให้เลาไปอยู่โลกไกลๆโลกที่บ่ต้องมา ยุ่งกับคนกับสัตว์สาวาสิ่งทุกอย่างให้เจ้าไปอยู่อีกโลกหนึ่ง อีกภพหนึ่งโลดเด้อโลกโควิดน่ะให้เจ้าไปโลดเจ้าบ่ต้องกลับมาอีกเด้อจ้าเด้อ อือบ่ต้องกลับมาอีกค่ะ กลับกลับมาอีกบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ประชาชนคนมี ชีวิตเดือดร้อนสัตว์สาวาสิ่งก็เดือดร้อนเดือดร้อนได้หมดทั่วมุมโลก ให้เจ้าไปซะให้เจ้าไปแล้วไปเลยอย่ากลับมาอีกเป็นเด็ดขาด ฝากบอกโควิดแหน่เด้อค่ะเด้อสาวดำฝากบอกเลาบอกว่าให้เลาไปไกลๆเลาไปบ่ต้องหวนกลับมาอีก อืมให้พี่น้องป้องปายได้อยู่สุขสำบายทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า คลิปนี้นางก็บอกหมดแล้วเนาะผู้เพิ่นให้มาใน ไลน์ นางบอกหมดแล้วเด้อจ้าเด้อ มีมีหลายอยู่เนี่ยที่แฟนคลับ ส่งมาเนี่ยปิ้งปิ้งมานี่มีแต่เพิ่นให้หวยนาง เพิ่นคือสิเหลือโตนนางเนาะเพิ่นว่าอั่นนางอยู่ บ้าน ซื่อๆบ่ได้ออกไปไสเพิ่นก็เลยเฮ็ดสูตรหวยส่งมาผู้นั้นก็ส่งผู้นี้ก็ส่งโอ๊ยกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า ขอให้แฟนคลับนางทุกผู้ทุกคน อ่ามีโชคมีลาภเด้ออีแม่เอ๋ย ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะ อันของบ่มีฮากเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม เราก็บ่รู้ดอกค่ะว่ามันสิออกอิหยังก็ช่วยกันคิดช่วยกันหาเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ช่วยกันคิดช่วยกันหาเด้อจ้า เพราะว่าสิเป็นช่องใดแล้วก็ก็บอกกันทุกช่องเนาะค่ะเนาะ ให้ได้รู้ได้เห็นกันทุกช่องเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับก็ อ่า ก็ให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันเด้อจ้า ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะขอให้มีโชคมีลาภกันเด้อมื้อแลงก็ได้เฮได้ฮากันเด้อ อย่าว่าบ่เฮบ่ฮาเด้ออีแม่เอ้ย ขอให้ถูกทุกคนขอถูกทุกคนจ้ะ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะผู้จั่งหนึ่งก็มักอีกแบบหนึ่งผู้จั่งหนึ่งก็มักอีกแบบหนึ่ง มักบ่คือกันเด้อจ้าเด้อมักบ่คือกันท่านผู้ชมแม้แต่ละคน แต่ละคนก็มักบ่คือกันไผมักแบบหนึ่งผู้หนึ่งก็มักอีกแบบหนึ่ง อ่าบ่ว่าสิเป็นไผบอกหวยแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบ่มีไผรู้จักคนค่ะว่าสิออกตัวใดเป็นแนวทางซื่อๆค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเป็นแนวทาง บอกกันซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะจักว่าสิไอ้ออกตัวใดก็บ่มีผู้ใดรู้เพราะฉะนั้นก็ยามถูกก็ อ่านิยมสมพรกันยามบ่ถูกก็อย่าว่ากันให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะจั่งสิถูกเนาะเอองวดหน้าเอาใหม่เออผู้เฮ็ดสูตรเฮ็ดบ่ถูกก็เออไม่เป็นไรจ้า งวดหน้าเอาใหม่เนี่ยผู้ผู้เฮ็ดก็มีกำลังใจเนาะค่ะเนาะ เออบัดนี้อั่นคันถูกผู้เฮ็ดก็ดีอกดีใจว่าเฮ็ดเลขไปให้เพิ่นนี่เพิ่นถูกจั่งซี้นะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อนางบอกแล้วว่าคนเราต้องรักกันต้องแพงกันจ้ะ อย่าจ่มอย่าร้ายอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม สำหรับแฟนคลับอันที่ว่านางมานางก็บ่เครียดบ่โกรธบ่ขม ค่ะท่านผู้ชมแต่อยากให้ท่านตั้งสติว่า อันอย่าไปเครียดไปขมอย่าไปว่าให้ผู้นั้นผู้นี้เนาะค่ะเนาะ อืม ผู้ใดล่ะพี่อิหยังนี่ โอ้เพิ่นให้มาหลายเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเด้อ เอาไว้คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้นางบอกไปหลายอันแล้ว จ้ะ อันผู้ใดสิให้นางมาอั่นฝากบอกเด้อค่ะเด้อ ให้นางมานั่นก็กรุณาเขียนชื่อพร้อมเด้อจ้ะนางสิได้เอิ้นชื่อถูกว่าของผู้นั้นของผู้นี้ ดวงคนเฮามีบ่เท่ากันเนาะก็เนาะ ผู้จังหนึ่งก็ถือเบิ่งดูนางบอกหวยอันออมสินห้าเก้าเก้าห้าเพิ่นยังถือกันสองร้อย สองร้อยแล้วก็มาถือล่างอีกสองร้อยเพิ่นโทรมาเห็นบ่จ้ะยามดวงเพิ่นเนาะก็เนาะท่านผู้ชมเนาะ คนเฮาเฮ็ดบุญมาบ่เท่ากันเนาะผู้ผู้จังหนึ่งก็ถือผู้จังหนึ่งก็บ่ถือขนาดเห็นอยู่เฮาก็บ่ซื้อนั่นก็คือดวงเฮาบ่ทันได้มาเนาะก็เนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า